พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบสาม การแก้แค้นเอโดม นี่ใครหนอมาจากเอโดม สวมเสื้อผ้าสีแดงจากเมืองบสลา นี่ใครหนอสวมเครื่องแต่งกายของท่านอย่างโออา และมาด้วยกำลังยิ่งใหญ่ของท่าน คือเราเองที่ร้องประกาศความชอบธรรมและมีอานุภาพที่จะช่วยให้รอด ทำไมฉลองพระองค์ของพระองค์จึงมีสีแดง และเครื่องทรงของพระองค์เหมือนของคนย่ำในบ่อย่ำองุ่น เราย่ำบ่อองุ่นตามลำพัง และไม่มีใครจากชนชาติทั้งหลายอยู่กับเราเลย เราย่ำมันด้วยความโกรธของเรา เราเหยียบมันด้วยความพิโรธของเรา โลหิตของเขาเปื้อนอยู่บนเสื้อผ้าของเรา และเราทำให้เครื่องแต่งกายของเราเลอะไปหมด เพราะวันแห่งการแก้แค้นอยู่ในใจเรา และปีแห่งการไถ่ของเรามาถึง เรามองดูแต่ไม่มีใครช่วยเหลือ เราประหลาดใจแต่ไม่มีผู้เกื้อหนุน แขนของเราเองจึงนำการช่วยกู้มาให้เรา และความโกรธของเรานั้นเกื้อหนุนเรา เราเหยียบชนชาติทั้งหลายลงด้วยความโกรธของเรา เราทำให้เขาเมาด้วยความพิโรธของเรา และเราเทโลหิตของพวกเขาบนแผ่นดินโลก การจดจำพระเมตตาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจะกล่าวให้คิดถึงความรักมั่นคงของพระยาเวห์ และกิจการอันน่าสรรเสริญของพระยาเวห์ ตามทุกสิ่งที่พระยาเวห์ประทานแก่พวกเรา และตามความดีใหญ่ยิ่งที่มีต่อวงวานของอิสราเอล ซึ่งพระองค์ประทานตามพระกรุณาของพระองค์ และตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสว่าแท้จริงคนเหล่านี้เป็นชนชาติของเรา เป็นบุตรที่ไม่ประพฤติคดโกงต่อเรา พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขา พระองค์ทุกข์พระทัยในความทุกข์ทั้งหมดของเขา แล้วทูตสวรรค์ที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ช่วยพวกเขาให้รอด พระองค์ทรงไถ่เขาด้วยความรัก และความสงสารของพระองค์ พระองค์ทรงยกพวกเขาขึ้น และหอบเขาไปตลอดกาลก่อน แต่เขาทั้งหลายได้กบฏ และทำให้วิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เสียพระทัย ดังนั้นพระองค์จึงทรงหันไปเป็นศัตรูของพวกเขา และพระองค์ทรงต่อสู้กับเขาทั้งหลาย แล้วประชากรระลึกถึงสมัยโบราณ ระลึกถึงโมเสส พระองค์อยู่ที่ไหน คือผู้ทรงนำพวกเขาขึ้นมาจากทะเล พร้อมกับผู้เลี้ยงฝูงแพะแกะของพระองค์ พระองค์อยู่ที่ไหน คือผู้ทรงบรรจุวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ในท่ามกลางเขาทั้งหลาย ผู้ทรงให้พระกรรุ่งโรจน์ของพระองค์ไปกับมือขวาของโมเสส ผู้ทรงแยกน้ำออกต่อหน้าพวกเขา เพื่อสร้างชื่อเสียงนิรันดร์ให้พระองค์เอง ผู้ทรงนำพวกเขาผ่านที่ลึก เหมือนม้าในถิ่นทุรกันดาร เขาทั้งหลายไม่ได้สะดุด เหมือนสัตว์เลี้ยงลงไปยังหุบเขาฉันใด พระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงทำให้เขาหยุดพักฉันนั้น เช่นนั้นแหละ พระองค์ทรงนำชนชาติของพระองค์ เพื่อจะสร้างชื่อเสียงรุ่งโรจน์แด่พระองค์เอง คำอธิษฐานที่แสดงการกลับใจ ขอทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์และทรงเพ่งดู จากที่ประทับบริสุทธิ์และรุ่งโรจน์ของพระองค์ ความกระตือรือร้นและอานุภาพของพระองค์อยู่ที่ไหน พระทัยสงสารของพระองค์และพระกรุณาของพระองค์ถูกยึดไว้จากข้าพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นพระบิดาของพวกข้าพระองค์ แม้อับราฮัมไม่รู้จักพวกข้าพระองค์ และอิสราเอลจดจำพวกข้าพระองค์ไม่ได้ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์เป็นพระบิดาของพวกข้าพระองค์ พระนามของพระองค์คือพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์แต่โบราณ ข้าแต่พระยาเวห์ ทำไมพระองค์ทรงให้พวกข้าพระองค์ลงไปจากพระมรรคาของพระองค์ และทรงให้ใจพวกข้าพระองค์แข็งกระด้าง จนไม่ยำเกรงพระองค์ ขอพระองค์ทรงกลับมา เพื่อเห็นแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ คือเผ่าทั้งหลายอันเป็นมรดกของพระองค์ ชนชาติบริสุทธิ์ของพระองค์ ครอบครองชั่วขณะหนึ่ง แต่ศัตรูพวกข้าพระองค์เหยียบย่ำสถานนมัสการของพระองค์ เป็นเวลานานที่พวกข้าพระองค์ เป็นเหมือนผู้ที่พระองค์ไม่เคยปกครอง เหมือนผู้ซึ่งเขาไม่ได้เรียกโดยพระนามของพระองค์